ในบรรยากาศยามเช้าลมโชยอ่อนๆแสงแดดอ่อนๆนะครับวันนี้ผมอยู่ที่อ่าวยางอำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีนะครับ ซึ่งเป็นชายหาด เล็กๆเงียบสงบ เดินทางเข้ามาจากถนน เฉลิมบูรพาชลทิศนะครับไม่ไกล เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศ สำหรับใครที่ชอบ ความสงบนะครับชอบ ความเป็นส่วนตัว นะครับ เป็นชายหาดเล็กๆนะครับ เหมาะแก่การพักผ่อนนะครับ ก็จะ มีคลื่นกระทบฝั่งด้าน ทะเลนะครับ ด้านบนก็จะเป็นที่พัก เป็นชายหาดเล็กๆนะครับเข้ามาแต่ว่า จะมีความสงบเงียบ ชายหาดไม่ได้ ยาวมากนักนะครับส่วนหนึ่งก็จะเป็นโขดหิน นะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นชายหาดที่ เล่นน้ำได้นิดหน่อยนะครับด้านโน้น แต่ว่า ไม่ได้ยาวมาก ตรงนี้เหมาะที่จะ มาพักผ่อนมา นอนพักแล้วก็มาเดิน ตอนเช้าๆนะครับอากาศเย็นสบาย นะครับ ก็จะมี ที่พักนะครับ แต่ว่าอาจจะต้องยองต้องจองยาวนิดนึงนะครับเพราะว่าที่นี้ที่พักไม่ได้เยอะมาก การเดินทางก็ไม่ยากนะครับเดินทางก็จะเข้าทาง สุขุมวิทก็ได้นะครับที่จะเข้ามา อำเภอ แหลมสิงห์นะครับหรือจะเข้ามาทาง นายายอามเส้น เฉลิมบูรพาชลทิศนะครับวิ่งมาเรื่อยๆที่จะทะลุออกถนนสุขุมวิท ที่จะไปอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีนะครับ ก็สามารถที่จะ เดินทางมาแล้วก็แวะเข้ามาตรงนี้ประมาณ น่าจะประมาณสักสองโลนะครับ แอบที่จะมุด